If you can hear me, we need your help.
Superman สิ่งมีชีวิตที่มีพลังมากที่สุดบนดาวโลก หลังจากที่เขาได้มาที่โลกนี้ เขาก็พยายามทำความดีช่วยเหลือผู้คนมากมาย แต่มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด มีหลายคนอยากให้เขาตาย เขาจึงตอบไปแค่ว่า โชคดีละกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกคนนะฮะ ผมร็อกจาก Rock Seven Games ครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันกับเกมซูเปอร์แมนที่น่าสนใจ ห้า เกมนะครับนี่ไงช่วงนี้เราอยู่ในช่วง Superman fever นะฮะโอ้โหกำลังมาแรงเลยนะครับผมก็เลยเนี่ยหาเกมซูเปอร์แมนเดือดเดือดมันมันๆห้าเกมจากทุกยุคทุกสมัยที่เคยมีมาเลยนะครับ มาดูซิว่าเกมไหนเดือดสุดมันสุดนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งครับเกมแรกเกมนี้เนี่ยเกมที่มีชื่อว่า ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์แผนของแกไม่สำเร็จแน่ไม่ใช่ครับเกมเกมที่หนึ่งนี้นะฮะเป็นเกมซูเปอร์แมนที่ทุกคนต้องการเลยนะฮะชาวเกมเมอร์เนี่ยทุกคนต้องการเกมซูเปอร์แมนแบบเราบินอิสระ แล้วก็ไปทำภารกิจที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะบินไปนอกดาวไปที่ดาวอื่นด้วยนะครับไปช่วยแต่ละดาวอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผู้พัฒนาคนนี้เนี่ยโซโล่คนเดียวเขาก็รู้สึกว่าเมื่อเมื่อไหร่ไม่เห็นมีใครทำเลยใช่ปะเขาก็เลยทำเองเลยนะครับเป็นตัวแบบมา showcase อะไรอย่างงี้ว่าจริง ๆ แล้วทุกคนน่ะต้องการแบบนี้นะฮะดูดิเป็นแบบบินอะเนี่ยโอ้โหบินอิสระ สุดยอดมากๆดูเป็นแบบ feel feel มันได้จริงเนี่ยเป็นเมืองของซูเปอร์แมนเลยเราก็บินช่วยปราบวายร้ายดาร์กไซด์มาบุกอะไรอย่างเงี้ยทำทำลายทำลายการจราจรก็ได้โอ้โหยอดเยี่ยมจริงนะผมอยากให้มีมากเลยเกมนี้นะครับ เกมนี้เกมแรกเป็นออเดิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟนะเราไปลุยที่เกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับของเกมซูเปอร์แมนมาครับเราไปอยู่กับเกมที่สองกับเกมนี้ที่มีชื่อว่า Superman Returns Oh yeah let's go อี เอ ซะด้วย อี เอ ทำนี่มาแล้ว เออลองสักหน่อยดิ yeah มาแล้วมาแล้ว อุกกาบาตอ๋อ มาที่โลกเลยเหรอ เริ่มมา โอเค อืม นี่มองขึ้นฟ้า อ๋อ อ๋อเขาอยู่บนโลกอยู่แล้วโอเค เฮ้ยพี่อย่ามาเปลี่ยนยืนโชว์ตรงนี้เนี่ย ไหนไหนมัน
My son, you do not remember me.
ลูกของข้าเจ้าคงจำ ข้าไม่ได้
I am your Kryptonian father,
ข้าคือพ่อของเจ้าจอเอล
Jor-El. When you arrive on the planet Earth, you will find yourself possessing tremendous ability.
ตอนที่เจ้ามา ที่ดาวโลก นี้ เจ้าเนี่ยคงรู้ว่าเจ้ามี พลัง
I will help you to learn to use your ability.
เยอะมาก ใช่ไหม ข้าจะช่วยให้เจ้าเรียนรู้พลังพวกนั้นเอง
On Earth, you'll have the ability to defy gravity.
บนโลกเจ้าเนี่ยจะสามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงได้ มีเรือบินด้วย อ๋อ power drop โอ้
Use care, for you are far more durable than the world in which you now live.
จงระวังให้ดี เจ้าแข็งแกร่งกว่าโลกที่เจ้าใช้ชีวิตอยู่ซะอีก โอ้ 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 ไม่ไหวโอ้ย no พี่ซุปไม่ได้จะไปหยุดอุกกาบาตเลยเมื่อกี้ กำลังหัดบินอยู่ ไหนมันอยู่ไหน
Your senses will alert you to those in danger.
เซนส์ของเจ้าเนี่ยจะเตือนให้รู้ว่าใครที่อยู่ในอันตราย รถเจ๊งเลย ผมว่าคนอันตรายน่าจะอยู่บนพื้นนี่แหละ เจอซูเปอร์แมนเถื่อน
Use your powers to protect the citizens of Earth.
ถูกใช้พลังของเจ้าเพื่อปกป้องประชาชนแห่งโลกใบนี้ วิ่งหนีแล้ว เรามีคนบ้าด้วย เออพ่อพ่อใจผิดแล้ว ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนแบบที่พ่ออยากให้เป็นแน่นอนนะ ไหนไหนอุกกาบาต General Zod หรือเปล่า
Locking your concentration on a target will aid your accuracy.
เขาบอก ให้ตั้งสมาธิ ไว้ ล็อกไงล็อก ว้า ล็อกก็ทำไง
Heat vision enables you to strike at a distance.
ยิงอ่ะเลเซอร์
Use it wisely.
โอ้ ยิงไงยิง พ่อครับยิงไง โอ้ ซูเปอร์แมนเถื่อนมาแล้ว โอ้เอา มาอีกแล้ว no โอ้โหเยอะจัด พิมพ์เย super speed ไปจัดการหน่อยเหรอ
Superman, this is Professor Hamilton.
ซูเปอร์แมนนี่อาจารย์เฮมิลตันนะ
If you can hear me,
ถ้าได้ยินฉันนะ
we need
ช่วยเราด้วยนะ โอ้ Superman เวอร์ชันอาชญากร ไม่ไหวแล้ว
Professor Hamilton sounds worried. I should get there fast.
ศาสตราจารย์แฮมิลตันดูท่าทางจะเป็นห่วงนะฉันต้องรีบไปแล้วนายครับศาสตราจารย์อยู่ไหน
The force of your breath can extinguish mighty fires.
พลัง ของลมหายใจของเจ้าสามารถดับไฟที่ โหมกระหน่ำได้ ว้าว สวยครับสวยครับ ทดสอบหน่อยดิ เฮ้ยลดเลื่อนไว้ให้จะได้จะได้ โอ
Train your memory, my son.
้
Allow it to serve as a map to guide you.
พายุเข้าครับ พายุเข้า แล้วเอาไงดีเนี่ย เออ ป่าป่าไป
Properly used, cold can be as effective as heat, Kal-El.
เออ ลมหายใจน้ำแข็ง ว้าวมันระเบิดเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหเยี่ยมจริง
Superman, the meteor storm is heading straight for the heart of the city.
ซูเปอร์ แมน อุกกาบาตน่าจะไปสู่ใจกลางของเมืองแล้ว โอ้ ซูเปอร์แมนมาแล้ว ว้าว
Use your heat vision to quickly deal with any
โดนเครื่องโอ้โหโดนยานบินระเบิด no พ่อครับผมเป็นซูเปอร์แมนที่ล้มเหลว เออ ผมขอลาออก อ๋อ ตึกตึกถล่มเลย ผมขอลาออกจากการเป็นซูเปอร์แมน no มาครับเราไปอยู่กับเกมที่สามในวันนี้นะฮะก็คืออันนี้เลย เอ่อ The Death and Return of Superman การตายและการกลับมาของ Superman นะครับเป็นเกมที่เขาเรียกว่า น่าสนใจมากๆนะฮะเป็นสไตล์แบบเนื้อเรื่องอันนี้ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ Metropolis วันปัจจุบัน เป็นเมืองที่ค่อนข้างสงบสุข แล้วอยู่ดีๆ ไฟดับ อยู่ดีก็เกิดไฟดับทั่วทั้งเมือง อ๋อ อุ๊ยไอ้นี่ใครเนี่ยข้างใน โรงพลังงานเมโทรโพลิสอยู่ดีก็มีไอ้พวก อสูรเวนอยู่ในนั้นเต็มไปหมดนะ ดูท่าทางแล้วนี่มันจะเป็นงานของ ซูเปอร์แมนอ่า ตัวอย่างเงี้ย Oh yeah เลเวลหนึ่ง let's go อ่าพี่ซุปมาประฮ่าฮ่าแรมโบ้ด้วยแรมโบ้มานี่เออ จัดการคนยึดโรงพลังงานซะแล้ว ปะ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  เออปะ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 สวยครับ let's go อุ้ยมียิงยิงบูมด้วย เออเอออุ้ยมีเป็นกดแก่ตายซะ ตายซะประ เฮ้ย ประอุ้ยคว้างเลยว้าวว้าว มีบินลงมาด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เออ ฮ่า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  อ่า ไปจัดบอสสักหนึ่งตัวนี้โดดนี้ มาสิจ้าไอ้น้องปับปับปับอุ้ยอุ้ย อย่ายิงพี่ อย่ายิงพี่ปับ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  สวยครับ อ่า เออ เออ แพ้แดง เออ ผมอยากรู้บอสบอสตัวแรกเป็นตัวอะไร ผมผมอยาก เอาจริงนะไม่มีเกมซูเปอร์แมนออกมานานแล้วอะใช่ปะ อยากเล่นจัดๆเลย ถ้าหนังเรื่องใหม่นี่ออกมาดีเนี่ย อาจจะ อาจจะได้เกมซุปใหม่ก็ได้นะครับ แต่พากย์ไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคดีแล้วกันอย่างเดียวเลยจุดนี้ <laughs> ผมรับไม่ได้จริงผมบอกเลย อ๋อ ไฟช็อตพี่ซุปอ๋อ พี่ซุปแพ้ไฟฟ้า มันใช่อ่ะ เอ่อไฟฟ้าผสมคริปโตไนท์หรือเปล่า เออเออเออ วะวะวะ วะเอะเอะ อะไรมาบ้าเว้ยมาแล้วบอสมาแล้ว เดือดติงวะเนี่ย คลอสเตอร์ มาเนี่ยเอ้ยหินอะหินฮะฮะ อ๋อ ซูเปอร์แมนตาย super smash โอ้ย ได้แค่นี้เลยจ้าไอ้น้อง เอ้ย สู้พี่ไม่ได้หรอกฮะฮะ ฮะมีกางเกงในด้วย เลียนแบบเหรอเฮ้ยเลียนแบบซูเปอร์แมนอ่ะ ฮะไอ้ ฮ่าฮ่า มีโพสท่า oh yeah level complete ข่าวด่วน สิ่งมีชีวิตที่ไม่ทราบตำแหน่งไม่ทราบที่มากำลังไปที่เมโทรโพลิสทำลายทุกอย่างในเส้นทางของมัน ขนาดจัสติสลีกยังหยุดมันไม่ได้ ใครใคร ดูมสเดย์มาที่นี่แล้วอ้าวไอ้มีดูมสเดย์ด้วย เนี่ยดูมดูมสเดย์เป็นสีเขียวเงี้ย เออ มีแค่ซูเปอร์แมนเท่านั้นที่สามารถช่วยเราได้ เออไปไปลุยกับมันพี่ นะครับเราปล่อยดูมสเดย์กันไปก่อนนะฮะเรามาต่อที่เกมที่สี่ก็เลยดีกว่านะครับกับเกมนี้ เอ่อพิซุปพิซุปเวอร์ชัน comics เอ่อ พิซุปหัวเล็กจัดอ่ะนี่ไงเล็กซ์ลูเทอร์ อ๋อดาร์กไซด์ก็มาให้ เอาจริงผมไม่เคยเล่นหมดเลยนะเนี่ยที่ที่มาเล่นหมดเนี่ย มีมีเกมท้ายสุดอะที่ผมแบบอาจจะพอพอนิดหน่อย พอแบบรู้จักนิดหน่อย อ่าว้าวว้าวว้าว มีมีปั่นดินด้วยพี่ซุป อะไรพี่พี่ชมพูนี่ใครเนี่ย โอ้ย อ่า ยิ้ม นี่บินท่าบินแบบอุลตร้าแมนนะ อ่าไหนไปลองดิ Superman Shadow of Apokolips New Game นี่มาแล้ว
We have now deployed the arsenal, sire.
ตอนเนี้ย เราได้ส่งอาวุธของ เราไปแล้วนายท่าน
Everything you have specified is in place.
ทุก อย่างที่ท่านเจาะจงมาเราได้เตรียมการไว้หมดแล้วมันเป็นแผนการ
It is a brilliant strategy, Master.
The brilliance is in the victory, Kanto.
ที่สุดยอดมากนายท่าน
And now it is time to test the capabilities of this Earthman.
ดูว่าเราจะ ชนะหรือเปล่า ตอนเนี้ย ได้เวลา ทดสอบไอ้ผู้ชายคนนี้สัก หน่อยแล้ว
Even with these weapons, I am curious if this mortal can actually complete his task.
ถึงแม้ว่ามันจะมีอาวุธแบบ นี้ข้าก็อยากรู้จริงว่ามันจะทำภารกิจให้ข้าได้หรือเปล่า
The eradication of the last son of Krypton.
การกำจัดลูกชายของคริปตอนคนสุดท้าย โอ้ย
How do you like that, Superman?
เป็นไงล่ะซุปเปอร์แมนชอบหรือเปล่า
How do you like this, Metallo?
แล้วชอบอันนี้ไหมล่ะ ไม่รอด
It's an improvement.
ก็ถือว่าใจได้ เอ
Is that the best you got?
อ ต่อยได้แรงแค่นี้เหรอไงฮะ
I can always do better.
ก็นะผมก็ต่อยได้แรงกว่านี้ตลอดแหละนะ เออต่อยไปพี่
Try me.
ไหนเทเซอร์ โอ้
That was the final moment of the dramatic battle last night between the Man of Steel and the cyborg criminal Metallo.
นั่นแหละคือการต่อสู้ จนสุดท้ายของเมื่อวานระหว่าง ซูเปอร์แมน กับเมทา โลหุ่นเหล็ก
Scientists at Star Labs have successfully detached Metallo's cyborg head from his robot body,
นักวิทยาศาสตร์ที่สตาร์แลบในที่สุดก็ได้ถอดหัวเขาออก มาได้แล้ว ถอดออกมา จากร่างกายหุ่นยนต์ของมันและ
and both are now under heavy guard at Stryker's Island.
ตอนนี้พวกเขาเนี่ยถูกคุ้มกันอยู่ที่เกาะ สไตรเกอร์
Metallo will be in good company at the Maximum security prison, currently home to many of Metropolis's criminal elite, including the infamous Parasite and Livewire.
แมทาโร่เนี่ยจะอยู่ ที่คุกได้อย่างดีแน่เลย ที่นั่นเนี่ยมีไอ้พวกฆาตกร มากมาย โอ้ยนี่ไงไอ้หัวชมพูเมื่อกี้ นี่เล็กซ์ปะ เอ่อแผนของแกไม่สำเร็จนะ
Ah, my mysterious benefactor.
อ๋ อ
Those robot schematics were extremely complicated.
ผู้ให้อาวุธกับผมใช่ไหมไอ ตัวบูปริน
It took our scientists several weeks to decipher them.
ของหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ค่อน ข้างซับซ้อนมากนะครับผมต้องใช้ เวลานานมากกว่าจะ
But I am pleased with the results so far.
ทำมันได้แต่ผมเนี่ยก็พอใจกับผลลัพธ์นะครับ
Hidden what in Mannheim's warehouse? What on earth are you talking about?
พูดถึงเรื่องบ้าเลยเนี่ยฮะ
Nothing on earth, Mister Luthor.
ลูเทอร์ ไม่มีอะไรหรอก
Just a little something to help you dispose of a certain
นะไม่มีอะไรอยู่ที่โลกหรอกมันแค่เป็นของที่ช่วยให้คุณเนี่ยจัดการกับไอ้คนที่มีผ้าคลุมกัน
Kate problem.
Thanks you for all your technical assistance.
แน่นอนบริษัทของเราต้องขอขอบคุณ
Maybe we could arrange a more long-term partnership, Mister
การบริจาคของคุณด้วยนะครับเราเนี่ยทำดีลกัน
Just think of me as a friend, Mister Luthor.
เป็นหุ้นส่วนระยะยา วดีมากคิดว่าผมเป็นเพื่อนคุณก็พอนะครับนะไม่ต้องพูดไม่ต้องถามชื่อหรอกนะ เออพี่เล็กซ์ <laughs> โดนหลอกใช้ อ๋อ เมืองสี่เหลี่ยม Daily Planet ใคร อ๋อ พี่ซุปยืนไปยืนบน Daily Planet เลย โอเค ไหนเราจะได้เล่นยัง
Seems like a nice quiet day in Metropolis for a change.
นี่ท้าเลยเหมือนเป็นวันที่เงียบสงบดีนะวันนี้นะ Movement แก ไหนลอง ว้าว บินดิบินโอ้ย เออแบบโบราณจัดอะ อ๋อบินบินบินตรงๆไม่ได้พี่ซุป หมุนไปหมุนมา อ๋อมัน invert มัน invert อ๋อโอเค นี่เราจะบินไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ ตายซะ ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว พอกระแทกแล้วทีเกิดเหตุเลยระวัง หลบไปซะ เกมโบราณนี่ไม่มีซับจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห drift อะลิมูซีน drift อุ้ยไม่ใช่ลิมูซีนรถเมล์ ว้าว ได้พี่ซุปไปช่วย
There's been an accident.
รู้ทาง มันจะมีอุบัติเหตุนะผู้คนพวกนี้ต้องการความช่วยเหลือของฉัน
Those people need my help.
อ๋อเขาบอกใช้ super hearing เราจะได้รู้ว่า มีเหตุการณ์เกิดตรงไหนอ๋อ โอเคเขาบอกศัตรูสีแดงประชาชนสีเขียวเป้าหมายสีเหลือง ไป go ไป go let's go เออเออไปไปไป โอ้พี่มาแล้วไอ้น้อง ไหนไหนหาไม่เจอ นี่นี่นี่ลงลง ผมเจอเลยครับไอ้รถจะตกรถจะตกพี่ตำรวจอย่าไปยืนตรงนั้นพี่
Don't worry, I'll take care of it.
ไม่ต้องไปดูนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง อืม pick up อ๋อเราเราแบกเลยแบกรถเลยเขาบอกกด X X
My first priority is to save these people.
แบก ฉันต้องช่วยคนนี้ก่อนนะ เออนี่เราทำอะไรเนี่ย ไม่รู้แบกเลยแบก แบก พี่ตำรวจช่วยผมด้วย พี่ตำรวจ <laughs> พี่ตำรวจยืนทำอะไรเนี่ย ซูเปอร์แมนยกแล้ว หมุนทำไมเราหมุนทำไม หมุน หมุน <laughs> หมุนทำไมก็ไม่รู้ซูเปอร์แมนเนี่ย ยกรถ เออ เอาไปวางที่จุด โอเค อ๋อ หลบอย่าบังซูเปอร์แมน โอ้ เออ วางแล้ววางเอ้ยแล้วไม่ดีมาก เออต่อยสักทีดิอ่า ไปเลยซูเปอร์แมนเขาบอกดับไฟซะได้ครับ Super Breath ได้เลย แบกรถไปด้วยได้ไหม ไม่ได้ ไปไปดับเพลิงดับเพลิง หลบครับทุกคนหลบ ซูเปอร์แมนมาแล้วหลบหลบบอกให้หลบหลบ หลบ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  เป่าดิเป่าเออ เหมือนดับเลยพี่แรงๆหน่อย เออเย็นแล้วเริ่มเย็น yeah good job good job ไหนไล่ล่าไอเฮลี่ดิ เออมันมันขโมยตังค์ให้อะปล้นแบงก์เหรอ
I need to stop this madness.
ฉันต้องหยุดไอเฮลิคอปเตอร์นั้นด่วนเลย
Fast.
พี่มาแล้วไอ้น้อง โอ้หมุนหมุนไปไหนหมุนไปไหน ควบคุมยากจัดผมบอกเลย พี่จะตีลังกาทำไมแล้ว เขาไปแล้ว เออเร่งนี้เร่งโอ้ go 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 เอามันจอดทำไมอะ ทำไงให้เราทำอะไรไงกับมันต่อยอะ ซูเปอร์แมนมาแล้ว เออ อ้าวไปไหนแล้ว อ้าวเมื่อกี้จอดไปอ่ะ
This guy is getting on my nerves.
มันเนี่ยเริ่มทำให้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะล็อกเป้าดิเล็งยิงได้ปะ พี่ซุปพี่ยิงมาเลยดิ ไปเด้อไปเด้อ Let's go โอ้ พี่ซุปโดนใบพัด นะฮะอะไรอะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมจัดการฮออันนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราไปต่อที่เกมที่ห้ากันเลยดีกว่านะฮะ มาครับกับเกมสุดท้ายนะฮะเรามาอยู่กับเกมที่ ผมอยากเล่นมานานแล้ว นะส่วนตัวผมชอบ Mortal Kombat มากๆนะครับแล้วเกมใน Injustice สองเนี่ยผมเคยเคยแต่ดูคนอื่นเล่นเอางี้ดีกว่า นะฮะแต่ก่อนผมยังไม่ได้ทำช่องอะไรอย่างงี้นะครับเคยแต่ดูคนอื่นเล่นมันมันอยากเล่นมานานแล้ววันนี้ได้โอกาสมาสักหน่อยวันนี้เราเป็นพี่ซุปกันเลยดีกว่านะฮะแต่ได้ข่าวว่าพี่ซุปภาคนี้เป็นตัวร้ายใช่ปะโดนเบรนนี่แอกควบคุมสักอย่าง เออซูเปอร์แมนสู้กับแบทแมนดีกว่าป่ะจุดนี้เอ้ยมีเล็กซ์ป่ะเล็กซ์ เออเล็กซ์เล็กซ์ไม่มีอ่ะ อ๋อ ไม่มีเลยมีแต่โจ๊กเกอร์ no พี่เล็กซ์ ไม่เป็นไรแบทแมนนั่นแหละไป เราเชื่อร้ายให้สุด เออแบทแมนไป let's go โอ้ยพี่เปิดผมเลยอ่ะเออโดนซะ แบบไหนก็ดีเอ่ย Red Sun Prison ดีกว่าติดคุกแหกคุก
Fighters approaching Red Sun Prison.
เอ่อ let's go ผมเคยเล่นแต่ Injustice ภาคเกมมือถืออ่ะโอ้โหแต่ก่อนผมติดมากเลยเกมเนี้ย เอ อ
You're going back to prison, Clark.
แกจะได้กลับเข้าไปที่คุกแน่คลาร์
I'm restoring my government.
ก ข้าได้กำลังจะฟื้นฟูรัฐบาลของข้าข้าจะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะ ปอบเออ มามาว้าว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  แล้วควรจะดูท่ากันไหมเนี่ยโอ้ย ปอบปอบปอบเออเล่นแบบสัญชาตญาณแล้วกันสัญชาตญาณ Mortal Kombat โอ้ no โอ้ยมันเก่งกันฮะ พี ซี ปอบปอบปอบเออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ได้การแล้วต้องต้องดูท่าหน่อย Super Breath โอเค ลงซ้าย Y Flying Punch มี Heat Vision ไหมลงซ้าย X ลงซ้าย Y โอเคได้ครับ เออเออ โอ้ โอ้เป็นไงล่ะจ๊ะเออ เฮ้ยเออปอบปอบปอบ โอ้เออ อย่าบอกพี่อย่าบอกพี่โอ้ย เราใช้ ulti ได้ป่ะ ulti ulti กดไงไม่รู้ ulti ulti แล้วเย้ เออ ปอบ โอ้โหโอ้โห เออ เออ ปอ ว้าวยา
That's what I call justice.
นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเรียกว่า ความยุติธรรมอ๋อ
You're going back to jail.
แกจะต้องกลับไปเข้าคุกนะ อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ก็ยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงจังยิงโอ้
Don't matter.
เออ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 เป็นไง อ๋อบูสหน่อยเด้อโอ้เออ เออ เออโอ้ยมันซ้อนมันสะท้อน จับหน่อยเด้อโอ้ ปอบโอ้ มือเออเออ ล็อกโอ้ย โอ้ยมันบล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่า
Batman wins.
โอ้โหเอาเรื่องจัด เออ แต่ดีแล้วแบทแมนแบทแมนชนะ เพราะจริงๆถ้าแบทแมนแบบใส่ชุดแบบคริปโตไนท์เต็มสูบเนี่ย ผมว่าพี่ซุปอาจจะ ไม่รู้ดิ มันพูดยากเนาะ ใช่ป่ะอาจจะสู้ยากเพราะเขาอ่อนแอแล้วไงแล้วแบทแมนน่าจะแบบศิลปะการต่อสู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไปอีกแมตช์ดีกว่าสุดท้ายสุดท้าย
Superman.
สุดท้ายต้องสู้กับ
The Flash.
เออผมชอบ The Flash ไปครับ The Flash สู้ที่ หน้าโรงหนังดีกว่า
Fighters approaching Gotham City.
เออ Gotham City เออเออ สวัสดีครับ
You betrayed me, Barry.
แกเนี่ ยทรยศฉันใช่ไหมแบลรี่
The regime was a mistake.
เข้าใจกันผิดแล้ว ครับ
We were Earth's only hope.
เราเป็นความหวังเดียวของโลกนะแบลรี่ พี่แบลรี่มาปับปับปับ เออ เออ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเครื่องไอ้น้องเอ้ย เอ้ยพี่แบลรี่ปับ ปะวะเออเออเออ เออ ว้าว โอ้ย โอ้ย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 โอ้โหต่อยรวดเร็วมามา เออโดนพ่นจังๆ
That's what I call justice.
เอ้ยปับปับปับ ปะโอ้วะเออ เออ สักทีเนี้ย พี่แบรี่ เออเออ เออ ปะ
Too slow, Barry.
ช้าไปป่ะแบรี่ฮะ อุ้ย
This has to stop, Clark.
สิ่งนี้ต้องหยุดได้ แล้วครับ
Stop pleading and fight.
หยุดหมดแล้วสู้สักทีอ้อ อ้อ อ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อย่าอย่าแบรี่อย่าแบรี่อย่า แบรี่อย่าแบรี่ แบรี่โอ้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  แบรี่แบรี่แบรี่ดาวแบรี่ดาวเอ้ยเอ้ยแบรี่ เอ้ย เอ้ยอ้อ อะไรเอาโค้กมากินด้วยฮะ ครั้งหน้าอย่าลืมยืดเส้นยืดสายกลับมาสู้สิจริงอ่ะฮะจริงอ่ะแบลลี่ฮะแบลลี่ แบลลี่แบลลี่โอ้ โอ้เอ้ยแบลลี่
Superman wins.
เออ เออแพ้หนึ่งชนะหนึ่งแต่สุดแต่แบทแมนผมรู้สึกเก่งกว่าพี่เบลลี่เยอะเลยไม่รู้ทำไมอ่ะความยากเท่ากันด้วย นะฮะอาจจะเป็นเพราะแบทแมนเขาเก่งอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับสนุกดีมันดีนะครับสำหรับวันนี้นะฮะห้าเกมซูเปอร์แมนสุดมันนะฮะใครอยากให้ผมเอาซีรีส์นี้มาทำอีกบอกได้เลยนะครับเป็นซีรีส์แบบ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเกมอื่นอะไรอย่างงี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมน X-Men Marvel ทั้งหลายแหละหรือว่าแบบ อะไรนะ Lilo and Stitch เอ่อหรือว่าเป็นพวกแบบ How to Train Your Dragon จริงๆเกมเขาเยอะเหมือนกันนะพวกเกมที่แบบ อินดี้อินดี้แบบไม่ค่อยมีใครรู้จักอะไรอย่างงี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาเกมเนื้อเรื่องมาช่วงนี้นะไม่ไม่ไม่มีอะไรออกมาเลยจริงๆช่วงนี้นะครับผมพยายามหาแล้วมันไม่มีเลยนะครับนะไว้เกมออกเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับเจอกันในเกมหน้าคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมเจอนะจ๊ะ